ขออนุญาตถามคุณยายก่อนเลยค่ะนำหญิงยอด
นำหญิง
เยี่ยม
ยอดเยี่ยม
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจที่สุดในชีวิตนะคะเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับรางวัล
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นนักแสดงคนใหม่ที่เข้ามาในวงการนี้ แล้วก็ไม่เคยเล่นหนังธุรกิจ
ความรู้สึกตอนที่ได้ยินประกาศชื่อเราค่ะตอนนั้น
เป็นยังไงบ้าง
มันตื่นเต้นยังไงบ้างคะ
จะเป็นลม
จะเป็นลมก่อนก่อนก่อนที่จะมาค่ะเราไอ้นี่ไหมว่าแบบเราจะได้รางวัลนี้
วันนี้ต้องเป็น
ก็คิดอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ก็เห็นมีนักแสดงคนอื่นส่งมาเยอะ ก็เลยคิดว่าถ้าใครได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ถือว่าได้เข้าชิง แต่วันนี้พอเป็นตัวเองก็ดีใจดีใจมากๆ
อ่านำนำชายของเราเป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ก็ดีใจดีใจแหละครับดีใจเพราะว่าอ่าจริงๆผมว่าผมว่ามันเป็นหนังเรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆไม่เคยไม่เคย ไม่เคยมางานสุพรรณหงส์มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นงานเรื่องแรกแล้วก็พอมันเป็นงานที่เราเราผูกพันกับมันมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันมีคุณค่ากับเรามากทุกครั้งที่ที่มันมีอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องเนี้ยเราก็เราก็จะดีใจเป็นพิเศษ
เรียกได้ว่าเป็นความประสบประสบความสำเร็จนะคะ เพราะเพราะว่าบิวกิ้นก็คือเป็นเรื่องแรกก็ได้เลย
เล่นเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรกก็ได้เลย
ผมผมว่าผมว่าผมมองเป็นหนังมากกว่าหมายถึงว่าจริงๆตัวหนังมันประสบความสำเร็จแล้วแล้วผมว่าผมว่าผมโชคดีที่ที่ผมแบบมีโอกาสได้มามามาเป็นนักแสดงหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่ามันมีทีมอีกเยอะหรือว่าหรือว่าโปรเจกต์นี้มันเริ่มมาตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วพอผมเข้ามาปุ๊บเราดันได้มาเจอกับทีมงานที่ที่ที่เขาเก่งๆแล้วก็มีความสามารถแล้วแล้วแล้วก็ทำงานด้วยกันแล้ว happy ด้วยอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่ามันแบบคลิกถูกหลายๆข้อมันเลยผมว่าแล้วสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้ผมว่ามันก็ถูกตีแผ่ออกมาในงานอ่ะคนก็ดูก็จะเห็นว่าหมายถึงว่ามันมันถูกทำออกมาด้วยด้วยด้วยมวลแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
บิวกิ้นเคยคิดมาก่อนไหมว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้
ไม่เคยเลยครับ
พอเล่นเรื่องแรกก็ประสบความสำเร็จแบบอย่างรวดเร็วเลย
ก็ไม่ไม่ได้ไม่เคยคิดเลยครับไม่เคยคิดแล้วก็แล้วก็จริงๆตั้งแต่ตอนทำหนังเรื่องนี้ก็ถ่ายเสร็จก็รู้สึกแค่แค่แค่ได้ถ่ายด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกันผมว่ามันมันก็เป็นเป็นความโชคดีมากๆแล้ว
เรามองว่าอะไรที่ทำให้เราได้รางวัลนี้มาอยู่ในมือ
ผมว่าอย่างที่บอกผมว่าทำหนังเรื่องหนึ่งอ่ะมันเป็นเหมือนกับ กับงานกลุ่มอะครับซึ่งซึ่งหมายถึงว่าต่อให้มันจะมีรางวัลหลายๆภาคส่วนอย่างเงี้ยแต่ผมผมพูดในฐานะนักแสดงแล้วกันผมว่า ผมว่า ทุกอย่างมันมันมัน connect กันนะครับหมายถึงว่าการแสดงที่ดีมันเกิดขึ้นจาก ผู้กำกับที่ดีบทที่ดี ทีม art ที่ดีการถ่ายทำการเล่าเรื่องการตัดต่อที่ดีทุกอย่างมันมันมันส่งเสริมให้ตัวละครมันมีชีวิตแล้วแล้วแล้วมันก็ส่งเสริมให้ให้สุดท้ายแล้วปลายทางการแสดงมันมันมันก็เป็นผลงานของการทำงานร่วมกันของทุกๆคนด้วยเลยผมว่าผม ผมถ้าผมไปเล่นเรื่องอื่นผมคงไม่ไม่ไม่มีโอกาสได้ถ้าไม่ได้ไม่ได้ทำงานกับกับทีมงานนี้กับเรื่องนี้กับคนเหล่านี้
แล้วคุณยายล่ะคะคิดว่าอะไรที่ทำให้เราได้รางวัลนี้คะคุณยาย
ก็คงจะเป็นเนื้อเรื่องของของหนังหนังหนังเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามันเป็น เป็นครอบครัวแล้วก็ มันสอนหลายๆอย่างให้คนได้รับรู้นะคะแล้วเวลาไปต่างประเทศจะมีคนถาม บางคนมาถามว่า อาม่ารู้ไหมหนังเรื่องนี้ทำให้ผมเนี่ยรู้ว่าคุณแม่ผมเนี่ย จะต้องจะต้องทาน
มีคนแอบฟัง
จะต้องทานอาหารแบบไหนที่อยู่ไอ้ที่เก็บในตู้เย็นนะมันใช้ไม่ได้
อ๋อ
เพราะจะเป็นมะเร็ง
ค่ะ
มันสอนเราทุกอย่าง
เอ้ย
นะ
แล้วก็ได้หลานหลานหลานน่ารักคนหนึ่ง
เออ
ก็ ดีใจ
อ๋อ คุณยายรักหนังเรื่องนี้ขนาดไหนคะ
รักค่ะเพราะว่า เราได้เป็นอาม่าของ คนทั้งหมด ทั้งในต่างประเทศทั้งใน ประเทศไทยทุกคนรักเราหมดเราก็ดีใจค่ะว่าที่เราได้มีมาเล่นหนังเรื่องนี้เรามีลูกมีหลานใหญ่หลายคน
อ่า
แล้วก็ทำงานกับผู้กำกับก็มีความสุข ก็เหมือนกับทำกับครอบครัวทุกคนรักเราและทุกคนดูแลเรา โดยเฉพาะ
อืม
<laughs>
โอ้ย
อ่ะคนสำคัญของเรา
อ่าผู้กำกับค่ะ
กับความรู้สึกค่ะวันนี้เก้ารางวัลเลยที่คว้าไป
หวานฉ่ำเลยนะ
กวาดฉ่ำ
ว่าจริงๆก็เป็นตัวแทนของทีมงานและนักแสดงทั้งหมดเลยครับผมรู้สึกว่าก็ เก้าก็แบ่งออกมาได้ต้องแบ่งเป็นร้อยชิ้นเลยครับก็ได้ทุกคนเลยครับก็ดีใจมากแล้วก็ ผมรู้สึกผมก็โชคดีมากไม่ใช่แค่นักแสดงโชคดีคือผม คือตอนที่เลือกเลือกนักแสดงเนี่ยมันก็เลือกเพราะเรารู้สึกว่าเรา connect กับเขาโดยที่เราก็ยังไม่รู้หรอกว่า ทำงานกับเขาแล้วแล้วมันจะเป็นยังไงแค่รู้สึกว่าเราคุยกันรู้เรื่องและ connect กันอะไรเงี้ยในฐานะแบบเพื่อนพี่น้อง
ค่ะ
คุณยายอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถึงวันเนี้ยในตลอด แล้วไอ้ sense วันนั้นน่ะมันเหมือนมันถูกอะเพราะว่าในตลอดเส้นทางที่เราเดินมาไม่ว่าจะเป็นการทำงานเวลาเจอปัญหาเวลาประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยเรามองเขาเราก็รู้ว่า เขาแบบเป็นครอบครัวเดียวกับเราก็ก็ดีใจที่รางวัลนี้เป็นของทุกคนแล้วก็ดีใจที่คนดูทุกคนรู้สึกจริงๆอย่างนี้แล้วก็ แล้วก็มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเรา
หนังเรื่องนี้ค่ะการว่าสร้างประวัติศาสตร์ในหลายๆด้านให้กับวงการวงการภาพยนตร์เราในฐานะที่เป็นผู้กำกับเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมก็รู้สึกว่าดีใจครับ แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่มันมันอาจผมก็เหมือนเป็นแค่คนคนหนึ่งอะในในโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นข้อต่อข้อต่อหนึ่งที่ต่ออาจจะได้ต่อทุกคนเข้ามาด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วมันก็เหมือนว่ามันก็เหมือนไม่ค่อยจริงเหมือนกันนะหมายถึงว่าหนังเรื่องแรกแล้วก็มันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วมันกลายเป็นเหมือนหนังที่ทุกคนแบบรู้สึกว่ามันเป็นหนังของเขาอะไม่ใช่แค่ในประเทศนี้แต่มันแต่ทั่วโลกอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ผมไม่กล้ารับคำชมทั้งหมดเป็นของผมหรอกเพราะว่าเพราะว่าผมรู้มันไม่ใช่ของผมอะไรเงี้ยแต่ผมก็ก็คิดว่าโอเคช่วงเวลาที่ดีเนี้ยมันมามันก็จะผ่านไปแต่ก็ดีที่เราได้ใช้เวลานี้ด้วยกัน
ความสำเร็จนี้เราเคยคิดไหมว่ามันจะเกิดขึ้นจริง
ไม่เคยครับมันมันมันยากเกินกว่าจะคิดได้ครับ
อืม ความกดดันล่ะคะ พอสำเร็จขนาดเนี้ย เรื่องต่อไปมันสร้างความกดดันให้เรายังไงบ้าง
ก็กดดันนะครับคือตอนแรกผมก็รู้สึกผมจะไม่กดดันนะตอนนี้มันก็เริ่มกดดันอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ก็เป็น
อา ค่ะ
เป็นความกดดันที่เราก็จะเอามาใช้ทำการบ้านให้เยอะขึ้นนะครับ คือความกดดันที่เราต้องต้องให้มันดีขึ้นแต่เราคงคาดไม่ได้คาดเดาไม่ได้หรอกว่า feedback มันจะเป็นไงมันจะดังไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของของอนาคตเนี่ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจะเก่งกว่านี้ได้เพราะแรงกดดันนี้ครับ
อยากขอบคุณอะไรบ้างที่ทำ นำพาหนังเรื่องเนี้ยมาให้ประสบความสำเร็จแบบนี้
จริงๆก็ผมเอาจริงก็เหมือนที่ขอบคุณเวทีเลยคือผมก็อยากขอบคุณเอ่อ เอ่อ จี ดี เอช ครับขอบคุณพี่จีน่าผู้บริหารขอบคุณพี่เก้งพี่วันที่เอาโปรเจกต์เนี้ยมามาที่เชื่อผมทำโปรเจกต์นี้ได้ขอบคุณพี่เป็ดแล้วก็ครอบครัวพี่เป็ดที่ เลี้ยงดูพี่เป็ดให้กลายเป็นคนที่สามารถสร้างเรื่องราวและเก่งและเป็นคนดีได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย แล้วก็สอนผมด้วยนะครับคนเขียนบทแล้วก็ทีมงานทุกท่านทีมโปรโมททีม marketing ทีม บี ดี แล้วก็แน่นอนนักแสดง สองคนนี้ที่เป็นเหมือนครอบครัวของผมอะไรเงี้ยแล้วก็ ผมก็อยากขอบคุณอาม่าผมนะ
อา
ก็ยังไม่เคยขอบคุณอาม่า
ค่ะ
แบบ จริงๆต่อหน้าสื่อเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราเก็บไว้คุยกันที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ขอบคุณอาม่าจริงๆแล้วก็ก็ ถ้าไม่มีอาม่าผมผมก็ไม่มีทางทำหนังเรื่องนี้ได้แล้วก็ครอบครัวของผมทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็น้องสาว
อืม บิวกิ้นกับคุณยายล่ะคะ อยากฝากทิ้งท้ายอะไรไหมกับหนังเรื่องนี้ กับความรักทั้งทั้งหมดที่มีให้กับหนังเรื่องนี้
เอายายก่อน
<laughs>
เอาเหรอ ผมว่าผมว่าจริงๆแล้ว เอ่อ การ การได้เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของของหนังเรื่องนี้ผมว่าอย่างที่ ผมว่ามันเป็น หนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดของของผมเลยหรือว่าตั้งแต่ผมทำงานมาอะไรเงี้ยมัน มันมีความประทับใจตั้งแต่ อ่า การที่ เต็มตัวก่อนที่จะเข้ามาทำการที่แบบเส้นทางการแบบก่อนจะเข้ามา เล่นการ pre-production หรือแม้กระทั่งช่วงการถ่ายทำได้มาเจอทีมงานที่น่ารักมากมายได้มารู้จักกับพี่พัฒน์ได้มาได้มา มีช่วงเวลาดีด้วยกันเลยพอหนังจบหนังออนไปแล้วพอมันออกไปมันได้ไปสร้างคุณค่าอะไรกับคนมันมันเป็นมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วแล้วแล้วมันมันมีคุณค่ามันไปสร้างคุณค่าผมรู้สึกว่ามัน มัน มันมีแต่เรื่องดีๆไปหมดเลยครับหมายถึงว่าพอพอมองย้อนกลับไปอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นความทรงจำที่ที่ดีมากสำหรับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากที่สิ่งนี้มันก็มีคุณค่ากับกับคนดู เหมือนกันเลย
ยายล่ะคะ
ก็เป็นเหมือนกับที่บิวกิ้นพูดนะคะเพราะว่าเราเข้ามาตอนแรกเจอหน้าบิวกิ้นครั้งแรกผู้กำกับถาม ยายรู้จักบิวกิ้นไหม
อ่ะ
ไม่รู้จัก ซึ่งทุกคนก็งงบอกคุณยายมันไม่รู้จัก
ซึ่งซึ่งตอนนั้นโคตรดีใจเลยที่ยายไม่รู้จักอ่ะ
ก็ เพราะว่า คือคือเราอายุมันห่างกันเยอะแล้วก็ไม่เคยฟังเพลงเขา
ค่ะ เออ
ก็เลยไปถามลูกบอกว่า บิวกิ้นเป็นใคร เขาบอกโอ้ยแม่นี่ ทำไมไม่รู้จักบิวกิ้นก็เลย
แต่ผมผมรู้จักยายก่อนนะตั้งแต่ก่อนเจอ
อ่าฮะ
เออรู้จัก เพราะว่าพอตอนหลังพอไป เวิร์กช็อปด้วยกันใช่ไหม
ไม่ผมรู้เลยยายชอบไปรำอยู่ที่สวนน่ะ ผมรู้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเจอกันแหละ
ไปตามกันตอนนั้นเลย
รู้อยู่แล้ว ผมรู้ตามติดตามยายอยู่แล้ว
เขาก็
ผมรู้ยายชอบรำใช่ไหมล่ะผมรู้ผมรู้
เขาเป็นหลานที่น่ารักค่ะ
ค่ะ
คอยบางทีบางทีเราเหนื่อยด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ ให้กำลังใจกันแล้วก็ผู้กำกับเนี่ยจะ คอยสอนเราตลอด
ค่ะ
บางที ยายสู้นะ ยายเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยก็คอยถามคอยดูแลตลอด มันเป็นกองถ่ายที่ ยายยายไม่คิดคิดว่ามันเป็นกองถ่ายแต่
ค่ะ
คิดว่าเป็นเป็นครอบครัว อยู่กับครอบครัว
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอมองตรงนิดนึงนะคะ